หุยน่ากินมากเลยอะเนื้อแปะทองเนื้อสันใน burn ไฟนะคะหั่นมาแบบพอดีคำต้องสั่งนี่มันปูอะไรอีกอุ้ยน่ากินมากเลยมีอาหารญี่ปุ่นด้วยเดี๋ยวต้องกินหน่อยสละ
น่ากินก็กินเถอะมารอนานแล้วเนี่ยหิว
เอแคใจเย็นๆวันนี้นะคะเดี๋ยวเราสองคนนะคะจะพาทุกคนนะคะมากินอาหารย่าน
พระรามสี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะใกล้บ้านดิฉันมากเลย
หรือสุขุมวิท26
ใช่ค่ะ
นะคะเขาเรียก Avenue อะไรนะเอแคร์
บัมบินี่ แถวบ้านเลยคือถ้าใครวิ่งเส้นพระรามสี่เนี่ยมันจะอยู่หลังบิ๊กซีพระรามสี่หรือว่าข้างๆกับเควิลเลจ
ฉันน้ำลายไหลแล้ว
หาง่าย
เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้อาหารของเราจะเจริญหูเจริญตาขนาดไหนเพราะว่า
ใช่ค่ะ
บอกได้คำเดียวว่าหนุบหนับและหรูหรา
นี่ไฮไลท์เลยอยากให้ดูมากเปิดเข้ามาหน้าร้านอ่ะก็น่าอีสแล้วเพราะว่า
Just another sunny day in Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform you. Oh, come and see what you've been missing on a little slice.
อีเป้ยมาได้ไงเนี่ย
ได้กินเนื้อก็เลยต้องมาเลยเพราะว่าเฉลิมศรีเป็นช่องปังกินอะไรก็อร่อย
เออ ใช
นี่นอ่กจากเราจะมีอาหารนี้ด้วยฉันจะมีเนื้อด้วยนะ
เออ
เอแคร์เขารู้จักเชฟแฟนเก่าเขาเอแคร์เรียกหน่อยแล้ว
เรียกมาเลย
ไม่ใช่ ฮา
ฮายภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ
โดโซ
ไม่หนูคุยกันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญของร้านนี้เลยค่ะพี่มิกขา import มาจากญี่ปุ่นเลยคุณทาคาโอะ
คือ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณทาคา
สวัสดีครับ
ะสวัสดี
โออันนี้อะไรคะ
What is this?
ゴールデンステーキですか？
อ่า
อ๋อ
อ๋อเป็นเนื้อสเต็กเหรอว้า
ว้าว
ว
จบ
เวอร์มากๆเลย
กล้วยไม้สวยมาก
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวคุณทาคาโอะเนี่ยเขาจะทำให้เรากินเราจะได้รู้ว่าเนื้อสุกประมาณไหนกำลังพอดีแล้วก็อร่อย
ใช่ น่าสนใจมากๆน่าสนใจ
น่าสนใจ
Oh my god look at
Look at the beef.
the beef โดโมอาริงาโต
はい。
ว้าว
Amazing this is so amazing ลูกผมเอแคร์หายยัง
ขนตาหายแล้วบ้าง โอ้ยอันนี้เนื้ออะไรนะเอแคร์แปลออกปะโอ้ยป๊อ
อุ้ยมันปอแปะอะ
มาจากในออสเตรเลียใช่ปะ
แปะ อันนี้เนื้ออะไร
ฮิตาชิวากิวนะครับ
ฮิตาชิวากิ
ฮิตาจิวากิว
วต้องบอกนะคะว่าจริงๆเนื้อที่เขา import มาเนี่ยเป็นเนื้อโอท็อปเป็นจากเมืองอิบารากิของญี่ปุ่นเขาส่งมาเลย
サーロイン。
ซารอย
サーロインは手をに。
อ๋อ
อ๋อสเตอรอย
ตรงนี้
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะคะ
เออเห็นไหมเห็นไหม
กดเปิด
ในระหว่างที่เขาย่างเรามากินนี้ดีกว่ากินปลาฮอกเกะรอเนื้อก่อนรอคุณเขาย่าง
อุ้ยบีบมะนาวแล้วมันสวงอ่ะ
น่าอีสมาก
ไม่ตอนเนี้ยปวดมันปวด
ตรงเนี้ย ปวดโบท็อกเลยอ่ะ
ปวด
อุ้ยเนื้อดีมากแม่ ดีนะหล่อนเวลาแบบมาร้านปิ้งย่างแล้วมีผู้ชายทำให้ด้วย
ไม่แล้วคือเขาไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญไงเขาจะรู้ว่าควรจะปิ้งยังไง
ปลาย่างดีมากเลยอ่ะ ไม่โกหก
มึงดีอ่ะ
อันนี้จะเป็นหนึ่งในเมนูนะคะที่จะมีเชฟอะทำให้เราทานแต่ถ้าอยากมาย่างเองก็จะมีอีกเซตหนึ่งราคาไม่แพง
ใช่ ที่นี่เขามีข้าวปั้นซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เสิร์ฟที่แบบใส่มาเลยเพราะเขากลัวสาหร่ายไม่กรอบไข่ปลาแบบแท้ 100%
นี่เราก็ใส่ปลาเงินนะโรยไป
ปลาเป็นปลา
โรยอีกหนึ่ง
ก็จะได้หนึ่งคำที่แบบน่าอีสเวอร์
อร่อยมาก
ปลารส
ปลาดีมาก
อร่อยมากมันทอดของทานเล่น
มันทอดของทานเล่นอ่ะพี่เป้ยระหว่างรอมันทอดด้วย
เป็น appetizer ก่อน หวานมาก
อร่อย
อ๋อ
มันหวานญี่ปุ่น
หวานมาก อุ้ยมีอีกอันนึงหรอ
เรนโบว์ดอนนะครับ
อุ้ยเวอร์มาก
ว้าว
เวอร์มาก
อันนี้ดีคือเขาเอาเนื้อแบบกี่อย่างวะเนี่ยมีสาหร่ายอูนิไข่ปลาแซลมอนกุ้งหวาน
เอออันนี้
แล้วก็อันนี้เป็น
เอามากุโระ
อ๋อมากุ
อ๋อ
มากุโระหอย
โระ
อ๋อวา
โตตาเต้
หอยโฮตาเตะ
ตาเตะวาซาบิอุ้ยน่าอีเนาะค่ะเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
โอ้ย เป้ยเมนูนี้คือคุ้มมากไหนแคร์
คำนี้นะคะที่ฉันเริ่มจะกินไข่ปลาแซลมอนอูนิแล้วก็สาหร่ายค่ะทุกคน
ฉันขอซอสหน่อยได้ไหม
อันนี้หรอ
สดมากเยอะเป้ย
ซึ่งหนอฉันขโมยอูนิกับสาหร่ายก่อนแต่ชั้นนั้นจะมีการว่าเหยาะนิดนึง
จริงเหรอ
อ๋อ
เออเพิ่มรสชาติ
กึกเนอะอุ้ย
อุ้ยเราไปญี่ปุ่นเราก็ต้องนิดนึงนี่คุณผู้ชม ว้าย
เอ อเพิ่มความอูมามิ
เราติดแซบนะ อุ้ยแม่
เน้นกุ้งหวานเน้นปลานะคะ
นี่มีวาซาบิด้วย ขอดูเมนูแป๊บนึงนะ
ได้ไหม
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เอวาซาบิอร่อยมากเลยอ่ะ
ไหนเริ่ม
900อ๋อ
คุ้มนะ
ผม
คุ้มอันนี้คุ้ม
อุ้ยอะไรมาอีกแล้วอ่ะ
พรีเมียมซูชิจากทางร้านเราเลยนะคะ
เปิดอ่ะ
พรีเมียมซูชิทุกคน
ว้า
ว้าว
ว โอ้ย
อุ้ยมี taste มาก
ขอถ่ายรูปไว้ได้ไหมขอ
อ่ะพี่เป้ย
โอ้
ถ่ายรูปไว้ได้ไหม
ขอลงโซเชียลก่อนเพราะว่ามันเกินไปจริงๆ
เออเพราะว่ามัน
เวลาใครมาร้านแบบ
ทุกคน
หรูหรามันถูกใจฉันแอบกินข้าวอีกแล้วอร่อยอ่ะ
ข้าวมัน
ข้าวนี้อร่อยจริง
เหมือนเขาปรุงมาด้วยอ่ะ
คุณผู้ชมกำลังดูอยู่
ข้าวมันจะมีความหวานหวาน
หลายๆคนยังงงว่าเราอ่ะทานอยู่ที่ร้านอะไรพี่เป้ยแนะนำคุณผู้ชมหน่อย
เทปเป็นยากินิกุแอนซูชิ
ใช่สุขุมวิท26
รีบมา
ไปร้านอาหารแบบว่ามีปิ้งย่างแบบญี่ปุ่น
อืม
มีทั้งซูชิทุกอย่างคือพรีเมียมมาก
ซาชิมิต่างๆพรีเมียมจริงๆ
ยังมีเวอร์กว่านี้นี่เป็นเซตแค่แบบให้เชฟย่างให้เดี๋ยวดูแบบเนื้อที่เราต้องย่างเองเวอร์กว่านี้ อันนี้คือหน้าร้านใช่ไหมเนื้อสีทอง
โอ้
เชฟมีแฟนเนี่ยคะ you know
Do you have girlfriend?
Yes, I have.
โอเคจบแล้ว เราจะได้โฟกัสเรื่องกินเนื้ออย่างเดียวละ โอ้ย
อ
วีมัน
ืม
<laughs> แล้วเชฟเขามองหน้าตอนเฉือนน่ะว่าก็ว่ากูมีอารมณ์นะ
ใช่
เสี่ยวว่า
เออเออ
โอ้ย โอ้ยโรยทองอ้า
ว้าวโปรยทองไปอีว้าว อุ้ยหอมจัง
อุ้ยหอมมาก
อุ้ยจะบ้าตายรายวัน
Lady first
Lady first Lady first
Lady first
เออ
อ่า
Slowly
อุ้ย
หืม
ตายได้เลยปะ
อีโน่อย่าเล่าโยนี่
เนื้อ มีความมันหนุบแต่ไม่ได้มันแตกเข้าใจปะ
อืม
ถ้ามันแตกเราจะรู้สึกว่ามันอ้วน
มัน เออ
แต่ยังมีความนุ่ม
มันแทรกแน่ๆตรงเนี้ยมันปวดอะ
แล้วหอม แล้วมีความแบบอุ้ยเค็มมันอร่อยมากแล้ววาซาบิไม่ได้แบบฮีแรงดีอุ้ยอร่อยอ่ะ
วาย
ขอบคุณมากครับ
From me please.
<laughs> เต้นละเต้นละ
Yeah.
เพียว
ได้ไหม
โอ้ยจี
โออิชิ
อร่อยเนาะ
ย้อข่าวย้อข่าวเพื่อความไวรัล
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
ไม่
ไม
กูไม่่
อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
อิคุระเดสกะ
ตอบ
1,300มีเชฟมาทำให้ด้วยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะซูชินะคะมีให้เลือกสรรหลายหน้าหลายอย่างมากค่ะพี่มิก
จริงเก๋ไปก่อนนั้นคือตรงนี้มีไข่ดองด้วย
อุ้ยน่าอีทอ่ะ
original ของเขาเลยแซลมอน
ใหญ่มากพี่มิก
อ่ะคำปลายชนอร่อยไม่ชนเลยเหรอ
ขับไปครับ
อ้าวเอาชิ้นใหม่ชิ้นใหม่
นี่แนะนำชิ้นนี้อร่อยมาก
อ๋อ
1,000,000%
อ่ะลอง
ฉันชอบมากปัว
อร่อยของจริง
มากเลยอ่ะแล้วข้าวไม่หนา
แซลมอนที่นี่พิเศษกว่าที่อื่น
เพราะ
คือไม่มีกลิ่นคาวหนึ่ง
ต่อเหรอ
ต่ออยู่แล้วรออะไร
อ่ะก่อนต่อฉันมีเซตนี้อีกนะแบบสำหรับเราปิ้งย่างเองไหนๆเราก็แบบว่ากินเรียกน้ำย่อยกันมาแล้ว
อุ๊ยมันไม่ใช่แค่ไข่ทำไมมันเหมือนมีน้ำจิ้มความเป็นซีฟู้ดความเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโชว์หน่อย
เขามีกระเทียมมีอะไรมาให้อะไรน่าจะแซ่บนะคะเดี๋ยวจะลองกินเลย
เป็นฟิลพริกน้ำปลาเหรอ อุ๊ย
อุ้ยมาแล้ว
แซ่บ
พี่มาเลยค่ะว้าว
Don't worry about it, don't worry about a damn thing. I'm too excited. Dark liquor with the palm trees. It's all or nothing, ooh, it's all or nothing. Ignore the signs and socialize. Come and see
นี่มีทั้งหมูแล้วก็เนื้อ
และเนื้อ
แล้วข้างบนก็มีแบบว่าเป็นไข่ดองน้ำปลาฉ่ำๆมากถ้าสมมติใครอยากกินเซตจุใจย่างเองอย่างนี้เลยอันนี้หมูคุ้มมากๆเลย690 บาทเท่านั้นเองใครอยากกินเนื้อที่มันแบบว่าสวยๆหวานๆอย่างเงี้ยก็คือแบบ 1,200 สั่งได้มาพี่เป้ยรอบเอาเชฟย่างให้ด้วยวันนี้ว้าว
มีน้ำมาด้วยนะ
เขามีวิธีการเขามีแบบ process ในการย่างที่แบบถูกต้อง
แล้วโชคดีมากเลยที่เชฟยำทำให้อ่ะ เราจะรู้ว่า กินแบบไหนอร่อย
อ๋อมันเป็น feel แบบว่าสะดุ้งไฟ
โอ้ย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  โอ้ย
โอ้ย อีเป้ยเขาเอาไปจุกับไข่แดงอ่ะ
อุ้ยมันต้องหวานมากอ่ะ
ใครดูคลิปนี้ก็ต้องตายนะ
จริง
โอ้ย
อุ้ยแล้วไข่แดงมันเคลือบไปกับเนื้อ
เขาทำดีมากเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิคลิปนี้ใครดูตอนดึกแล้วชอบกินเนื้อคือตายโหงอีดอกตายไม่ดีตายแบบเกลียดกูด้วย
แกอย่าเพิ่งพูดได้ปะ
ฉันว่าความน้ำปลาความซีอิ๊วความพริกกระเทียมอ่ะ
หวานมาก
อีเป้ย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามันต้องหวานมาก
อร่อยมาก
แล้วไข่ด้วยความแบบอีดอก
ความเข้าเนื้อแล้วว่า
โอ๊ย
มัน
อร่อยอ่ะ
Of heaven, it's the only place we're living, we're living. It's that West Coast point of view. Easy when it's always.
เป็นไง อร่อยเนาะมันหวานกูบอกแล้วมันหวานมันแบบ อร่อยมาก
อร่อยมากไข่
อันนี้ทำอะไรนี่ทำอะไรชิมน้ำจิ้มเหรอ
เอออยากลองมันทำไมมันแซ่บขนาดนั้นวะ
เขาใช้ไข่อะไรอ่ะเป็นไง
ต้องเป็นไข่ที่สดมากเพราะไม่เหม็นคาวเลยอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นไข่ไก่
อร่อยปะ
อย่าเอาข้าวเทลงไปคลุกอ่ะ
อร่อยไหม
แซ่บเผ็ดคลุกกับข้าวได้เลย
เข้าใจ แล้วคือคุณมาเนี่ยจ่ายในราคาเนี้ยคุณได้การบริการแบบ
ดีปกติเธอเคยกินปิ้งย่างที่ชุบไข่อย่างนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยแบบใหม
อันนี้แบบใหม่
่ มีที่
ที่นี่ที่เดียวเทปเป้นนะคะยากินิกุแอนซูชิ
จริง
นะคะอยากให้มาค่ะทุกคน
เก๋ไปกว่านั้นนะหลายคนแบบอุ้ยอยากกินมากเลยเขามีถึง3 สาขา
ค่ะ
มีที่ทองหล่อที่นี่ที่เรามากินแล้วก็หลังสวน
อ๋อ
ใช
เผื่อใคร่ไปอีสกินเล่นบ้างดิฉันขอยืนแล้วกันจะตอนนี้จะขอแบบ
ต้องยืนแล้วเนี่ยพี่เมย์มันหนุบหนาบ
ดูหมูหน่อย
หนูอยากลองชิมแบบเอแคร์จะเอามาราดข้าวที่เรนโบว์
แก
เฮ้ย
เอาตรงนี้เจเปอร์ตรงนี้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 เลยตรงนี้เลย
ซูมหน่อย ซูม นี่ เยอะๆเยอะๆ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยอุ้ย
ลาดเลยอีดอก
แกเชื่อฉันเถอะยายเป้ยอร่อย
นี่นะคะทุกคน
ไปไงแม่
อร่อยมาก
This one
อุ้ยสนุกอ่ะ
นี่ตายได้เลยอ่ะ
อันนี้อร่อยที่สุดในโลก
ที่สุดในโลกจริง
อีเมนูเนี้ยอร่อยที่สุดในโลกจริง
อันนี้นะคะเป็นไข่แดงข้าวกับหอยโอตาเตะที่เราผสมปนเป
คำนี้ ผสมเป็นเมนูเป็นไง
แต่มันเป็น perfect combination ยังไงคนไทยมันก็คู่กับข้าวอยู่แล้ว หมูก็
นุ่มมากหมูนุ่มมาก
เลิศนะแบบ
แล้วนุ่มกว่าเนื้อนี้เหรอ
หมูก็นุ่มปกติหมูย่างครับแข็งนุ่มเซตนี้คุ้มมาก
โอ้โห
อีเชฟเขาชอบคุกอะไรยั่วกูเหลือเกิน
พี่เราเอาไฟมาหน่อยไฟมาหน่อย
เชฟเขาชอบคุกยั่วไม่ไหว
ดูด
เออ
โอ๊
ิ
ย
ฉันบอกเลยนะเมนูนี้ไม่ตายลาตินนะอร่อยจริงๆไม่ตายลาตินนะก็ต้องให้อาริกาโตโกไซมา
เอาอะไรมาตายละติน รอนะ อาริกาโตไซมา
หมูอร่อยจริงๆกูไม่ได้ตอแหลปกติหมูมันจะแข็งหมูย่างอ่ะ
อาริกาโตโกไซมา
มึงนุ่มมากเลยอ่ะนุ่มจริง
ที่สุด
ความนุ่มอ่ะเทียบเท่ากับเนื้อ
มันแปลกนะ
อร่อยลองเดี๋ยวถามว่าตอแหล
เกิน
ถ้าถามว่าใครนุ่มอ่ะจับมือกันเลยอ่ะ
ปกติเวลาคนชอบกินเนื้ออยากกินนุ่มๆให้กินเนื้อ
อืม
แต่เนื้อหมูก็นุ่ม
อืมอร่อยอ่ะง่วงนอนเลยอ่ะเหมือนมันเหมือนที่นอนอ่ะ
อร่อย
นอนอีกคือหมูที่เนี่ยไม่ได้ตายด้วยการเชือดเรียกมาตบ
อืม จนตาย
ตบจนตายตบจนเนื้อนุ่ม
อย่างที่เป้ยบอกมันเป็น perfect combination นะคะเมนูนี้คุณจ่าย690คุณได้กินของขนาดพรีเมียมขนาดนี้เรียกว่าคุ้ม
อืม อร่อยอร่อยอร่อยถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่มิกแนะนำเลยแล้วกันถ้าใครอยากกินเนื้อที่มีสัมผัสใหม่กับน้ำจิ้มเนี้ยพูดก็พูดและอีเนี้ยเนื้ออร่อยมากอยากให้เชฟย่างให้อีก
ให้พูดอย่างหนึ่งไหมในช่วงที่เราทำงานเหนื่อยๆเนี่ยเสียสักมื้อหนึ่งมากินร้านเนี้ยตอนสิ้นเดือนอ่ะ
โอ้ย
มันเหมือนชาร์จแบตเติมพลัง
พันเน่ 1,200 690
อร่อยอ่ะ
บางคนอ่ะอะไรดูเฉลิมศรีเป็นเหมือนเปย
เออ
มีผัวมีเมียไปกินกันมาแล้วตะเวนทั่วจังหวัดทุกที่ไม่รู้จะกินอะไรแนะนำที่นี่ค่ะ
เออ
anniversary หรือว่าวันครบรอบอะไรต่างๆมานี่
เออ
เลิศนะ
ฉ่ำแน่นอนเลิศ
อ่ะแนะนำอีกทีพี่เอแคร์ถ้าสมมติใครไม่อยากกิน search เลยชื่อร้านว่า
เทปเป้นยากินิคุ and ซูชินะคะ
ถูกต้องค่ะสุขุม
มีทั้งหมด3 สาขา
ใช่ค่ะอย่างเช่นสาขาที่เรามานะคะสุขุมวิท26ค่ะแล้วก็มีที่ทองหล่ออีกนะคะแล้วก็หลังสวนค่ะ
ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยเดี๋ยวจะขอกินเนื้ออย่างจริงจังเพราะว่าตอนนี้แบบเชฟย่างทีละชิ้นมันไม่ทันใจ
ใช่
เออ
อยากจะกินจริงๆแล้วก็สั่งเพิ่มอีกนะคะยังไงวันนี้พวกเรา3คนต้องลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
มาเลย
มากระเทยไปกิน
ไป บุ๊
เย้เซบาเซ
คือคืนมาก
เขินมันอยู่ญี่ปุ่น
มันมีพูดจริงๆอ่ะ
โอ้ยเขาโบกมือกันเต็มเลย
ไฮ เออ
ย่า
เลิศเห็นไหมล่ะ
ชอบมาก